ค่ะสวัสดีค่ะในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้เราจะมารู้จักอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายเมื่อวันก่อนคุณอาจารย์ใหญ่ก็สอนส่วนของใบหน้าแล้วนะคะทบทวนนิดนึงมี ผม ศีรษะ คิ้ว ตา จมูก ปากแล้วก็ใบหูนะคะ ทีนี้วันนี้ ต่อลงมานะคะส่วนต่างๆของร่างกายต่อจากใบหน้าเราก็มีอะไรคะ ตรงนี้เราเรียกว่าคอนะคะคอ ต่อจากคอมาก็เป็น ไหล่นะคะไหล่ก็มีสองข้างเหมือนกัน ต่อจากไหล่ไล่ลงไปส่วนนี้เราเรียกว่า แขนนะคะ แขน ข้างนี้ก็แขน แขนมีสองข้างนะคะ ต่อจาก